นีเมนทานหุนเวียงจันที่ถือจับยูสน้มหลบสลักคูคูณพ่วมสวนสนามยางบูป็นระเบียบบนเป็นทางเลท่ชิสารทหารจำพวกหนีได้รับการเลี้ยงดูฝึกแอบจากอเมริกาโดยกงปีพันเก 68, ้นาหกสิบแปดบรรลน้ำบาดาได้เสียงสุดลงพวกหารหุนลูกเมื่ออเมริกาเหล่าหนีเือจับเป็นเสลยสึกนับเป็นจนดลหลวงหลายจากนั้นมาจะกรพผัดอเมริกาเพียงใส่พวกหนีเพื่อเป็นม้าเผาเฮือนเท่านั้นแต่เผาเฮือนก็บรรลนแล้ว เมนทานพิเศษบางเปล่าที่ถือจับเนสนามหลบทวงให้หินและลงแจ้งหมอบางเปล่าได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอเมริกาบังคับทหารกองปุ่นเหล่านี้มาเข็นขาฮาวีประชาสุนทาการปลาใสของศัตรูยุพาทีเมนสัญ,ญลักษณ์แห่งการแตกคลายของเงินทางพวกปุ่นที่พังไว้ในเขตปุปย่ยจกกักพผัดอเมริกาได้ออกเหือเทแหงถอกเทเงินดอลลาร์ยางล้วงหลาเพื่อ,อก่อสร้างกำลังพิเศษบางเปล่าเป็นลายเซ็มเคลื่อนที พวกมันยิงรวบร่วงกำลังไลยเทไดบนย,ยิงถือดับศูนย์และบันทอน้ายเติมสักใสการปลาสนในบรรลบกกุูเกียรติเมื่อปีพันกห้หเกาเจินั้นได้เห็ุให้พวกมันอ่อนเพี้ยเปลียยลอยย่างหายแหง้งมาหอดปัจจุบันนี้อเมริกาต้องจเอาหอดเด็กหน่อยไปเป็นทหารตายต่างพวกมัน พวกนี่เมนตาหานเรี้ยวหักจาางของอเมริกาและพวกถนมประพาดบ้านเกินเมืองนอนของพวกนี่แมนอยู่บ้างกอกอุดรอ,อุบอลโคราชและแห่งอื่นอีกพวกมันถือจับในสน้ำหลบทงให้หินเบิงสีหนาของพวกมันยังปรากฏเต็มไปด้วยความหยาดกลัวเสียพัน มอนี่มันเงาหย่อนถึกจะเป็นเสลยหรือว่ามันเสียขันจนหนาลาตาเหลืองอาจเมนมันเงาเพอถึกเสียขันอย่างหายแหงในสนามหลบที่น้องเลือดแหนี้หรือบางทีมันคิดถึงสาตกรรมของมันที่ถือจับเป็นเสลยซึกคือก,กันกับพวกฐานหัวเสงอนอยูผ่านใตนาละ เดียวนี้ควันหัวพวกมันได้กลับขึ้นเป็นปกติแล้วพวกหนี้ได้หรับสารภาวาพวกขน่อยได้ถืออเมริกาสื่อจ้างด้วยเงินดอลลาร์และถือสมบัสูรหลบซวยทานพิเศษบางส่าที่ถือตายยางล้วงหลในสนามหบต่างๆมาหอดเดี๋ยวนี้พวกขน่อยจึงเห็นว่าโตตกงโงโดยเห็นแจงตอนอธิบายอภัยโทษของศูนย์กลางแนวรหัสศ,า,ศา,าสตร์ทหารศัตรูหลายคนได้ออกบาดว่า พวงเฮามุดยัางผูกบุญคุณยังมุดเหลือตอนแนวราัากาศพวกทานจังเมนว่าเป็นถ้ำอีรี เอาทำแห่งนี้พวกสุอร้อกเหล่านี้ยิ่งเห็นแจ้งโตเสียนทางอันเหมือนมนของลักธิฎีนิสเซน